สวัสดีครับ ผมเซลล์เอจัดให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูการทำงานของ ระบบแอร์ของ อารถ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Air Cabin นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำแล้วกันนะครับว่า จุด ของระบบแอร์ มีการทำงานประมาณไหนแล้วก็ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ในรุ่นนี้นะครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าแอร์เย็นมากๆเลยนะครับ ก็ในรุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัว Air Cabin นะครับ จุดที่เขาเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นปกตินะครับ เพื่อให้สามารถติดตั้งในระบบของตู้แอร์ได้นะครับ ก็ หนึ่ง ก็จะเป็นชุดมูเล่ สายพานหน้าเครื่อง ปกติเราจะมีมูเล่แค่ร่องเดียว มูเล่ร่องเดียวนะครับ อ่าร่องเดียว ตอนนี้ มูเล่เพิ่มเป็นขนาดสองร่องนะครับ ปกติก็มีร่องเดียวนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสองร่อง ขนาดมูเล่เท่าเดิมนะครับ ก็คือเพิ่มร่องขึ้นมา หนึ่งร่องเพื่อหนึ่งร่องนี้นะครับ มาทำงานหมุน ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ มาทำงานหมุนคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ของของรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ G Pro Cabin นะครับ ก็ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นยี่ห้อ Senden นะครับ Senden Corporation นะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็น Made in อ่าสิงคโปร์นะครับ จะเป็นคอมแอร์สิงคโปร์ นะครับ ของ Senden นะครับ ก็ จะให้ความจุนะครับ หมื่นแปดพัน บี ที ยู ถึง สองหมื่น นะครับ ก็จะมีหน้าสัมผัสเป็นหน้าคาร์ดเหมือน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 คอมแอร์รถยนต์เลยนะครับ ตัวนี้จะเหมือนกันเลย นะครับ จะเป็นคอมลูกสูบ นะครับ ก็จะมีสายนะครับ สาย high กับสาย low นะครับ สาย high กับสาย low นะครับ น้ำยาแอร์นะครับ หมุนกลับไหลเวียนนะครับ จะเป็นสองเส้นนี้ จะเป็นเส้นใหญ่ๆนี้นะครับ ก็เมื่อแอร์ทำงานนะครับ ก็จะมีการไหลของน้ำยา <laughs> หมุนเวียนเข้าไปนะครับ ร้อนเย็นร้อนเย็นนะครับ ซึ่งก็จะมีสายนะครับ ชุดท่อแอร์นะครับ อันนี้ต้องออกตัวก่อนนะครับ ไม่ไม่ใช่ช่างแอร์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ช่างแอร์ในตำนานนะครับ แต่ก็พอ พอจะรู้เรื่องแอร์อยู่นิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นสายนะครับ โยงเข้าไปหา ภายใน ภายภายในนะครับ ขึ้นไปหาบนตู้บนหลังคานะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ตู้แอร์เขาจะอยู่บนหลังคานะครับ อ่าชุดชุดพัดลม ชุดตู้แอร์คอยคอยเย็นนะครับ คอยร้อนจะอยู่ใต้หลังคาด้านหลังนะครับ อ่ะมาดูตรงคอยร้อนก่อนละกันนะครับ ซึ่งคอยร้อนของรุ่นนี้นะครับเขาจะ มีตำแหน่งอยู่ ใต้หลังคานะครับ มีตำแหน่งอยู่ใต้หลังคานะครับ ก็หลังคาจะยื่นออกจากตัวรถประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ก็จะทำให้ระบายความร้อนได้ดีไม่มีอะไรบังนะครับ ทัศนวิสัยผู้ขับขี่นะครับ ทำความสะอาดก็ปลดนี้ออกแล้วก็เป่าทำความสะอาดนะครับ ซึ่งด้านบนเขาก็จะมีพัดลมดูดอากาศนะครับ พัดลมดูดอากาศอยู่บนหลังคา นะครับสอง อ่าสองพัดลมนะครับ เป็นสองพัดลมนะครับ เป็นพัดลมดูดขึ้นนะครับ ส่วนภายในห้องแอร์นะครับ ก็จะมีช่องแอร์ทั้งหมดอยู่สี่ช่อง นะครับ สี่ช่องแล้วก็สามารถปรับทิศทางได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ หมุนรอบตัวเองได้เลยนะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็ปรับความแรงพัดลมได้สี่ระดับนะครับ อ่าซึ่งบริเวณด้านหน้านี่ก็จะเป็นกองแอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นกองกระดาษกองแอร์นะครับ ซึ่งทำความสะอาดทุกทุกสองร้อยชั่วโมงนะครับ อ่าเปลี่ยนถ่ายทุกสี่ร้อยชั่วโมงนะครับ ก็ถอดนี่ออกแล้วก็มาทำความสะอาดนะครับ ซึ่งในระบบแอร์นี้เขาก็จะมี อ่าไม่ว่าจะเป็นพวกชุด dryer ชุด thermo นะครับ แล้วก็เป็นอ่าระบบแอร์เป็นลักษณะเหมือนเหมือนคล้ายๆกับตัวแอร์ไมโครบัสนะครับ ก็ อยู่ใต้หลังคานะครับ เวลา service นะครับ ก็จะมีวิธีการนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นในส่วนของอ่าช่างบริการนะครับ เข้าให้ service นะครับ ก็ แล้วเวลาแอร์เย็นๆ ภาษาบ้านเรามันจะมีเขาจะเรียกว่าจุดจุดที่ถ้ามันเย็นมันจะมีน้ำไหลใช่ไหมครับ น้ำนะครับเขาจะต่อท่อนะครับ ลงมาทั้งสองฝั่งเลยตรงโครงสร้างนี้นะครับ ตรงโครงสร้างนี้นะครับ มันจะมีท่อลงมานะครับ นี่ครับเป็นจุด drain น้ำนะครับ จุด drain น้ำแอร์นะครับ จะไหลออกมาตรงนี้นะครับสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นะครับ ก็ ในระบบแอร์นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับของรถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Air Cabin นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ เซลล์เอจัดให้ ขอบคุณครับ